อธิบายรายวิชา ศึกษา และปฏิบัติ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยเขียนแบบ แบบภาพสองมิติ ภาพประกอบสองมิติ เขียนภาพฉายมุมที่หนึ่งและมุมที่สาม สัญลักษณ์ผิว ค่าพิกัดความเผื่อ เขียนภาพตัดชนิดต่างๆ ภาพขยายเฉพาะส่วน Detail ภาพช่วย Auxiliary View กำหนดขนาด Dimension พิกัดความคลาดเคลื่อน ระบบงานสวม ชิ้นส่วน มาตรฐาน สัญลักษณ์คุณภาพผิวงาน สัญลักษณ์ จี ดี แอนด์ ที เบื้องต้นเขียนตารางรายการแบบ List Part การสั่งพิมพ์แบบหน่วยการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง การเขียนภาพแยกชิ้นส่วนและภาพประกอบชิ้นส่วนเครื่องมือกล สอง การกำหนดขนาด สาม สัญลักษณ์คุณภาพผิวงาน สัญลักษณ์ จี ดี แอนด์ ที ชิ้นส่วนมาตรฐาน สี่ เขียนตารางรายการแบบ List Part การสั่งพิมพ์แบบ การวัดประเมินผลแบ่งออกเป็น ยี่สิบ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือจิตพิสัย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคะแนนเก็บระหว่างภาคเรียน